จะจะทำดุบ้างไหมคะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
หนูอยากทำวิงบ้างแต่ว่าไม่ใช่แค่สามครั้ง
โอ้
เป็นเท่าไหร่คะครั้งสิบครั้งไปเลยมาเอ่ยมาเลยสิบครั้งสิบครั้ง
เป็นเท่าไหร่คะกี่ครั้งคะ หกวิ โอ้
มามา
รอดูกันนะคะ
วิงสามวิงสิบครั้งวิงสิบครั้งวิ่ง
น้องพูดเองค่ะเอาวิ่งสิบครั้งวิ่งสิบครั้ง
ครั้งหนึ
หน่ึ่
งสองสาม
งสองสาม หนึ่ง เอาเดี๋ยวก็มี อันนี้ลืมตาไม่ขึ้นเลย น้องโมเน่วิ่งแล้วใช่ไหม
วิ่งหรือแสบตา
ดุดุ
จะไม่ดุ
จะไม่ดุ
แต่ก็จะดุ
ขอแบบ fierce
ดุทุกคน
ได้ไหม
มาลองดูลองดู
ได้พี่ อ่ะลองดูขวาค่ะมา
ลองดูลองดูด้วย
มา one two three
เลย
แถวนี้แถวนี้
ไม่ดู
คือคือทุกคนวิ่งแล้วเราก็อยากวิ่งบ้างอ่ะเอาเอา
อาวิงค่ะ
เอาวนกลับมาวนกลับมา
คืน จัดไปเดี๋ยวเราจะแบบขวาซ้ายสองครั้ง
ลองขอ
เอ้ย ขวาซ้ายสองข้างแล้วก็ซ้ายขวา
อันนี้จำได้หรือเปล่า
ตรงกลางเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงกลางทำยังไง
ขวาซ้าย
ลองลองวิ่งก่อนลองวิ่ง
อ่าลองดูลองดู หนึ่งสองสาม ถือว่าเป็น challenge ใหม่แล้ว
อ่า
แต่ว่าเก่ง
ตัวมากเลยเมื่อกี้